ไมค์ ภัทรเดช น้ำตาไหลเล่าสาเหตุเคยคิดโดดชั้น ยี่สิบหก ฆ่าตัวตาย อีกหนึ่งพระเอกชื่อดังอย่างไมค์ ภัทรเดชสงวนความดี โดยเราจะเห็นผลงานการแสดงและผลงานอีกหลากหลายด้านของเขาจำนวนมาก จากที่ตอนนี้ใครต่อใครก็เห็นว่าหนุ่มไมค์เป็นพระเอกก็ต่างพากันคิดว่าชีวิตดีดี แต่ก็ไม่เคยรู้เลยว่าหนุ่มไมค์นั้นกว่าจะมีวันนี้ผ่านอุปสรรคมามากมาย ที่ล่าสุดหนุ่มไมค์ได้เปิดใจเล่าถึงชีวิตในอดีต ถึงขั้นเคยคิดสั้นผ่านรายการ Turning Point อี พี หนึ่ง เกือบไม่มีพระเอกชื่อไมค์ ภัทรเดช โดยเผยว่าคือมันไม่เคยมีใครรู้ว่าชีวิตผมผ่านอะไรมาบ้าง ร้องไห้ เราเครียดมาก ไม่อยากพูดถึงมัน อะไรที่ผ่านมาแล้ว เราพยายามผ่านไป แต่ชีวิตเราเป็นแบบนี้แหละ ในวันที่เครียด เครียดมาก เรารักแม่แล้ว เราไปไม่ถึง ถามว่าอยากฆ่าตัวตายไหม มันมีความคิดนั้นอยู่แล้ว คอนโดอยู่ชั้น ยี่สิบหก ช่วงนั้นเครียดมาก ทำงานไม่โตเลย แล้วใช้ชีวิตไปวันๆ แล้วละครเรื่องหนึ่งถ่ายหลายเดือน ไม่มีงานอื่นเลย ก็ถ่ายแต่ละครชีวิตอยู่แบบนี้ นั่งกินเหล้าริมระเบียงเกือบทุกวัน แต่ไม่เคยให้แม่รู้ ผมมองระเบียงชั้น ยี่สิบหก ทุกวัน มีสระว่ายน้ำ กระโดดไปไม่ตาย แต่จริงๆต้องการตาย แต่หลอกตัวเองว่าไม่ตายหรอก บางครั้งแทบเป็นบ้า ผ่านความคิดนั้นมาเยอะมาก เครียดมาก แต่ก็ไม่ทำเพราะมีแม่อยู่ วันหนึ่งเห็นแม่กำลังเตรียมน้ำผลไม้ให้เราไปกองในวันพรุ่งนี้ แม่ไปกองกับเราทุกวัน เห็นภาพแม่เตรียมน้ำผลไม้และวิตามินให้เราทุกวัน มองไปแม่หันมายิ้ม ความคิดเราเปลี่ยนเลย หลังจากวันนั้นชีวิตเราดีขึ้นเรื่อยๆเลย